มาพร้อมไหมคะ
มาพร้อม
อ่ะพี่เวียค่ะกลับมารับงานอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างหลังจากหายตัวหายไปเลี้ยงลูก
ครับผม ครับผม ใช่ครับก็จริงๆแล้ว
อืม
กลับมารับงาน จบไปแล้วหนึ่งโปรเจกต์
อืม
นะครับแล้วก็จะรอ เข้าฉายสตรีมมิ่งเนี่ยประมาณ ช่วงกลางถึงปลายปีหน้าจบไปแล้วหนึ่งโปรเจกต์นะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ตอนนี้ก็คือมารับ อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือโปรเจกต์ Zomvivor นะครับ
อ่า อ่า
ก็ ดีครับก็จะเป็นแบบการถ่ายทำช่วงอากาศดีๆนะครับช่วงปลายปีต้นปีอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เออ ดีจริงไหม
น้องๆน้องๆก็จะวิ่งเยอะหน่อย
เออ
ส่วนเราก็จะเป็นแกนสำคัญก็คือผู้ใหญ่ก็คือมีส่วนที่ทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นแหละ
อืม
แต่เราก็เล่าได้แค่นี้แหละ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าคือจะยอมหนีจนตัวตายหรือจะยอมกลายเป็นพวกเดียวกับมัน
อืมอืม
มันก็จะเป็น สโลแกน ประมาณเนี้ยก็คือมันก็เป็นเรื่องของ
อืม
ที่ชอบก็คือประเทศไทยไม่เคยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เนาะ
อืม
แล้ว บทต่างๆที่มอบให้กับนักแสดงแต่ละคนทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเนี่ย มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องทั้งหมด
อืม
ทุกคำพูดทุกประโยคที่ทุกคนพูดออกมาส่งผลกระทบ
อืม
กับความรู้สึกกับเรื่องราวที่จะเดินหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราไม่ค่อยได้เจอการเล่าเรื่องด้วยประโยคหรือการเล่าเรื่องด้วย dialogue หรือการเล่าเรื่องที่แปลกใหม่
อืม
เราก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน
ค่ะอย่างเรา
ครับ
พอเนาะ
หายไปค่อนข้างนานกลับมาเราเรื่องนี้เลยมันก็ดูค่อนข้างจะดุเดือดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทำไมตัดสินใจเออทำไมตัดสินใจมา
น่าจะเหนื่อย ก็ดูแล้วว่ามันคุ้มค่า
ค่ะ
มันคุ้มค่าเหนื่อยแล้วก็เรารู้สึกว่า จริงๆแล้วเราก็อยู่ในวงการนี้มาแล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่มันรู้สึกว่ามัน พอเราได้กระโดดเข้าไปอยู่ด้วยแล้วมันสนุกอะ
อืม
แล้วเด็กๆรุ่นใหม่เขาก็ กำลังแบบว่าเรียนรู้ในการทำงานการแสดงเงี้ยอย่างน้อยถ้าเรามีโอกาสได้เจอ
อืม
มันก็ไม่เสียเปล่าที่เราจะได้พูดคุยกับน้องๆ
อืม
เผื่ออยากจะถามพี่เวียมีประสบการณ์ทำไงพี่
อา
การแสดงมันยังไงเราก็ ไม่อยากทิ้งไปเปล่าๆกับตัวเราเราก็มีโอกาสแล้วก็เล่าให้น้องๆฟัง
อา เออ
แล้วยิ่งแบบได้มาเจออาชาวพี่ป๊อก ที่เป็นแบบรุ่นแบบ
เออ
โอ้โหปรมาจารย์แล้วก็รู้สึกว่า นอกจากที่เราจะได้เรียนรู้ เราก็ได้ให้ความรู้ไปด้วย
ก็ยังได้ยกมือไหว้พี่ป๊อกในกองเพราะเด็กๆก็ไหว้หมด
<laughs> ผมก็ไม่วิ่ง
เออจริงๆพี่วิวรู้สึกไงเรารับงานนอกช่องอย่างเงี้ยเราส่วนมากรับแต่เรื่องผีเนอะ
เออ
ที่ผ่านมาก็ผีแทบจะส่วนใหญ่
ก็มีทั้งหลายๆแนวแหละ ก็จริงๆนี่มันก็ไม่เชิงเป็นแบบผีหรืออะไรนะมันเป็นเรื่องของ พูดมากไม่ได้อะมันมีทุก ทุกแบบเลยอ่ะเอาง่ายๆคือมันเป็น realistic นะ
อืม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ มันถูกควบคุมด้วยความจริงเอ๊ะแต่ละอย่างมัน จะเป็นได้ไหมมันจะ ตายไหมมันจะอะไรไหมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องราวที่แบบเราพยายามแบบให้มันดูแบบ realistic ที่สุดดูสมจริงที่สุด
อืม
มันไม่ใช่แบบผีมาแว่แว่แว่กันนะก็อยากให้ทุกคนแบบ
อืม
อืม
ติดตามเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะ
อืมอย่างพอมารับงานกับน้องๆอย่างเงี้ยมันต้องปรับตัวยังไงบ้างเพราะว่าน้องใหม่เกือบทั้งขโยง
อืม ก็ถึงบอกไงครับเด็กๆมีอะไรก็ ถามได้แต่จริงๆใน
อืม
part มันก็อาจจะมีเจอบ้างไม่เจอบ้างก็ยังไงก็แบบ
อืม
นั่นแหละมันก็ คือพอเราเห็นเด็กๆเนาะเราก็รู้สึกมันกระชุ่มกระชวยไปด้วยอ่ะ
เออ
คือในการทำงานนะครับคือถ้าเรารู้สึกว่าเรายังตื่นเต้นอยู่ตลอด
อืม
เฮ้ยพอมารับ โปรเจกต์ใหม่แล้วรู้สึกว่าเราตื่นเต้นเนี่ย ผมว่ามันดีมากเลยมันทำให้เราแบบ มันคือทรายที่ดีว่าเฮ้ยเรายังสนุกกับการทำงานอยู่
อืม
เราแบบ คือบางทีถ้าเรารู้สึกว่าเราเฉยๆ เริ่มแย่แล้วแต่อันนี้เรารู้สึกว่าเรายังตื่นเต้นนะเรามากองมาบวงสรวงเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
ยิ่งเห็นเด็กๆเขาตื่นเต้นแล้วก็ดีจังการตื่นเต้นในการทำงานมันเป็นเรื่องที่ดีเป็นการเริ่มต้นการทำงานที่มี energy เนาะ
อืมอย่างนี้เราต้องเขาเรียกละลายพฤติกรรมให้น้องให้รู้สึกไม่เกรงกับความเป็นเฮียเวียยังไงบ้าง
อืม
โอ้ย ไม่ต้องเกรงครับ
เออ
ผมบอกทุกคนว่า
เนี่ยเก่งแล้วเนี่ย
เออ
คือถ้าเริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือเริ่มถ่ายอะไรที่มันเป็นเริ่มต้นพร้อมกันเนี่ย
อืม
เราถือว่าเรานับหนึ่งด้วยกัน
อื
เนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มณตอนนี้มีใครเริ่มเข้ามาขอข้อมูลบ้าง
ยังเลยครับยังเลยครับ
เออเพราะยังไม่ได้เปิดเนาะ
ยังเลยครับแต่ อาจจะกลัวก็ได้ครับ
แต่มันก็ทำให้เราเด็กลงไปด้วย
<laughs>
ใช่ใช่
ร่วมงานกับเด็ก
เออ
ใช่ใช่
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างพัฒนาการของคุณลูกเรา
ดีครับดีครับลูกสาวก็โตวันโตคืนนะครับก็ได้เห็นพัฒนาการในทุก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 เดือนเนาะ
อืม อืม
นี่ก็จะอีกไม่กี่วันก็จะครบ1 ขวบแล้ว นะครับเร็วเหมือนกันเราก็รู้สึกว่า
อืม
อย่าเร็วมากลูกอย่าโตเร็วอะไรเงี้ย
<laughs> เออ
แต่เราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้เลี้ยงเขาเอง
อืม
เราได้ช่วยวิกกี้ดีกว่าวิกกี้ก็จะเลี้ยงเยอะมาก
อืม อืม
เราก็แบบคอย support อะไรพวกเนี้ยครับก็เนี่ย นี่รออยู่เหมือนกัน
เอานี่มาด้วยเหรอ
มา
อ๋อ
ไม่ได้อยู่บนรถ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวต้องไปแล้วเหมือนกัน
อ๋ออย่างนี้คือถ้าพี่เวียออกมาถ่ายก็ต้องให้พี่วิกกี้เป็นหลักดูแล
พี่วิกกี้เขา
ต้องไปแล้ว <laughs> ให้พี่วิกกี้เป็นหลักเนาะดูแลเป็นหลัก
พี่วิกกี้ก็ ดูแล
ฟิวเลยอ่ะ
24 ชั่วโมงอยู่แล้วเราก็ support ทุกอย่างเพราะ
ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
เออ
วิกกี้ก็เราก็ยังให้นมลูกอยู่
เออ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 
ใช่ครับ ให้นมจากพี่วิกกี้แล้วก็เริ่มทานอาหารเริ่มอะไร
จริงๆเป็นได้เป็นดั่งใจที่เราคิดไหมว่าภาพในหัวเราเป็นคุณพ่อแบบนี้ลูกเราต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ เออ
ก็ ดั่งใจทุกประการ
อืมอืม
ครับเขาก็แบบ เขาคือสีสันก็คือความสุขของพ่อแม่เนาะครับ
เออเริ่มห่วงลูกสาวยังคะ
มาก
ที่สุด
ที่สุด
เออไว้หนวดแน่นอนคุณพ่อในอนาคต
ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว
เออ
เออจริงๆมันจะมีต่อเนื่องเลยไหมพี่เวียมันจะได้แบบว่า
อ่ะ
หัวปีท้ายปีจะได้เลี้ยงทีเดียวเลย
คือก็คุยกันตลอดนะครับก็ตอนนี้ถามว่าพอเลี้ยงเขามาได้สักพักหนึ่งอ่ะเราก็รู้ว่าเออเนี่ยเขาคือหัวแก้วหัวแหวนเลยนะ
อืม
ถ้าจะมีคนมันจะเป็นยังไงแล้วก็ ตอนนี้ก็คือเราก็โฟกัส เพราะเขายังเด็ก
อืมอืมอืม
พอสักพักหนึ่งพอเราเห็นพัฒนาการว่าโอเคเขาเริ่มโตขึ้น เราเพราะตอนนี้มันเหนื่อยเหมือนกันก็คือนั่นแหละเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่ไงฮะมาแล้ว
เออโทรมาตามแล้วเนาะ
ครับมามี
อ่ะ มิติใหม่เลย
โอเค
อ่ะไม่งั้น
โอเคได้
โอเค
phone in ลูกสาวหน่อย
ต้องไปแล้วนะครับทุกคน
อ่ะได้
ได้
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม insert กับพี่เวีย
พี่เวย์ insert นิดเดียว
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคได้เลยเดี๋ยวพี่เวย์ insert นิดเดียวโอเคขอบคุณค่ะพี่เวย์
ครับผ ม